กราบสวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทำการลุ้นรับเงินรางวัลจาก True Money นะครับหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นในของกิจกรรมที่ True Money เขาเอามาให้เราเล่นนะครับ ก็มาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ เล่นฟรีๆเลยนะลุ้นรับเงินฟรีเลยนะครับ หลักหมื่นบาทนะครับ เราไปดูกันเลยนะฮะ ถ้าของทุกคนครับถ้าเข้ามาแล้วในของ True Money Wallet นะ แล้วดูนะฮะมันไม่มีในของกิจกรรมเล่นนะครับ ก็ต้องทำตามผมนะ อันนี้ผมเข้ามาดูนะครับ มันก็ไม่มีนะของผมไม่มีนะครับนะเพราะว่าช่วงแรกเขาจะเอาเข้ามาสักประมาณ 3 วันนะฮะหรือว่า 4 วันนะเขาก็จะเอาออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปตรงที่ ในเพจ True Money นะครับ เราต้องเข้ามาที่เพจ True Money นะ แล้วก็เลื่อนหาดู เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหม ซันต้าใจดีนะครับ พารวยปี2ต้องรับนะครับ ปี 2566 อะไรประมาณนั้นนะ ก็รับเงินสูงสุดเลยนะครับ ตั้งแต่ 100จนถึง 90,000 บาทกันเลยทีเดียวนะ 90,000 บาทมีรางวัล 1 รางวัลนะครับ ส่วนของ 500 บาทมี 20 รางวัล และก็ 100 บาทมีอยู่ 100 รางวัล กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมตลอดทุกเดือนเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมาผมก็จะมีการอัปเดตเนาะว่า True Money เขามีกิจกรรมนี้ให้เราเล่นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ แล้วในของ True Money Wallet ของเราไม่มี กิจกรรมนี้นะครับ ก็ให้เราเข้ามาตรงที่เพจนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเข้าเพจมานะครับ และอยากเข้าแบบไวๆเลยนะ ก็กดลิงก์จากใต้คลิปของผมมาได้เลยนะครับ มันก็จะโผล่มาในโพสต์นี้ หรือว่าจะกดลิงก์ ตรงคอมเมนต์เนาะผมก็จะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ก็จะโผล่มาในโพสต์นี้ และให้เราทำการกดลิงก์นี้ไปเล่นได้เลยนะครับ ผมก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะ ก็ง่ายๆครับ เล่นไม่ยากนะฮะ อันนี้ทำได้ทุกคนแน่นอนสำหรับคนที่มีในของ True Money Wallet นะ ก็ทำการกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วมันนะฮะก็จะพามาในของหน้านี้นะฮะ ก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่าง ระยะเวลานะครับเหลืออยู่ 21 วันเลย ก็คือสิ้นเดือนนี้แหละนะครับ เหลือนานเหลือยาวนะครับ เล่นได้ตลอดแน่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทันก็เล่นทันแน่นอนนะครับ ในของกิจกรรมนี้ก็ห้ามพลาดละกันเผื่อๆว่าเราอาจจะได้รับ 100 หรือ 500 หรือ 19 หรือ 90,000 ก็ได้นะครับ ใคร ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็ต้องลุ้นดูนะครับ กติกาในการเล่นนะครับก็ง่ายๆไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็คือให้เราทำการกดจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะ รับเงินนะครับ กดเข้าไปได้เลยเนาะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็โอนเงินเพื่อลุ้มนะ อันนี้เราโอนให้เขาเดี๋ยวเขาคืนมาให้เราก็แสดงว่าไม่เสียนะครับ แค่1สตางค์เท่านั้นเอง แค่1สตางค์นะเราโอนให้เขาเดี๋ยวเขาก็โอนคืนมาให้เรานะครับ ก็ไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะฮะ นี่พอเรากดมาแล้วมันก็จะพาเราเข้ามาในของหน้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดโอนเงินเข้าไปได้เลย นี่แล้วก็ทำการยืนยันในการโอน 0.01 สตางค์ซึ่งไม่ใช่ 1 สตางค์นะ 0.01 สตางค์นะฮะน้อยมากนะครับ เพราะว่าอันนี้แค่ยืนยันในการที่เราจะได้รับสิทธิ์รับ ลุ้นรับเงินนะครับ โอนเสร็จแล้ว 100 นะครับ นี่เรียบร้อยฮะ แล้วก็ ต่อไปเราก็ไปทำการ ไปลุ้นในของ 50 หรือว่าไปรับสิทธิ์ในของ 500 บาท แล้วก็ไปรับสิทธิ์อีก 90,000 บาทนะครับ ก็ทำการกลับมาหน้านี้เนาะเมื่อกี้เราโอนไปในของ 100 ละ รับสิทธิ์ในของ 100 เสร็จละ ต่อไปเราก็มารับสิทธิ์ในของ 500 บาทนะครับ เพื่อที่เราจะลุ้นรับเงินครับ ก็เหมือนทำเหมือนกันเลยนะทำเหมือนกันเลยนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะฮะ ก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะ จะเป็น 100 500 หรือ 90,000 ก็เหมือนกันหมดเลย แต่ว่า เรา โอนได้แค่ครั้งเดียวนะ เราอย่าโอนครั้งที่2นะครับ เพราะว่าเราโอนไปให้เขาเขาคืนมาให้เรานะครับ เราโอนไปให้เขาเขาคืนมาให้เรา100 ก็ได้แค่สิทธิ์เดียว 500 ก็ได้แค่ สิทธิ์เดียว ในส่วนของ 90,000 ก็ได้แค่ สิทธิ์เดียวเท่านั้น เราไม่สามารถไปได้ในของ1สิทธิ์2สิทธิ์3สิทธิ์นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะฮะอ๋อก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าประกาศผลเนาะสำหรับคนที่ได้รับเงินรางวัล 90,500 100 บาทนะครับ ก็จะเป็นของวันที่ 3 มกราคมปี 2566 นะครับ เวลา 19 นาฬิกานะ เขาก็จะประกาศ ไปในของทางเพจ Facebook นะครับ True Money นั่นเอง ต่อมาเราก็มาในของ 90,000 กันเลยดีกว่าไวๆเลยนะทำง่ายๆเหมือนเดิมเลย ส่วนในของจำนวนเงินที่เราโอนไปเขาก็โอนคืนมาละ นี่ครับโอนมาเลย เข้าสู่ระบบ โอนไปเลยนะฮะโอนไปเพื่อรับสิทธิ์เลยนี่ก็ยืนยันในการโอนนะฮะ รับเงินต่อนี่อันนี้ก็ผม เล่นกิจกรรมนี้มาค่อนข้างนานนะครับก็มีทุกเดือนนะก็นะครับแต่ก็มีคนได้บ้างแล้วแหละแต่ว่า ก็มีส่วนน้อยเนาะเพราะว่ารางวัลมันมีน้อยนะคนที่ลุ้นรับเงินรางวัลมีเยอะมากนะครับก็มีคนได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ ก็ทุกคนลองลุ้นๆดูนะครับเผื่อทุกคนอาจจะฟลุกนะครับได้ 90,000 บาทก็ได้นะ ถ้าเราได้เงินแล้วนะครับเรามาดูกันเลยต้องทำยังไงกันบ้างเนาะถ้าเราลุ้นแล้วเราได้รับเงินนะครับ หรือเขาสุ่มว่าใครจะได้รับเงินนั่นแหละเราก็สามารถโทรไปรับเงินได้เลยนะครับก็คือตรงนี้รางวัล 90,000 บาทก็จะมีเบอร์โทรติดต่อไปนะเราก็โทรไปว่าเราได้รับเงินรางวัลนะเราก็บอกอะไรไปนะครับส่วนของ500ก็จะมีเบอร์โทรติดต่อไป100ก็มีเบอร์โทรติดต่อไปนะถ้าเราได้รับเงินรางวัลนะครับเราก็โทรไปแล้วก็แจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าฝ่ายบริการ True Money เขาจะทำการโอนเงินมาให้เรานั่นเองนะครับ ก็เราก็สามารถมาดูได้นะครับตรงเงื่อนไขตรงนี้นะครับเนาะ ในวันนี้เราก็มาเพียงแค่นี้เลยละกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นในของกิจกรรมนี้นะครับก็มาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับเขาให้เราเล่นจนสิ้นเดือนนี้เลยนะครับหรือก็คือ จบปีนี้เลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็มาเล่นด้วยกันเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Pay ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับบ๊ายบาย